ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ เวลาขณะนี้ก็ สิบสองนาฬิกานะครับสี่สิบนาที ตอนนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อก็หาขึ้นเขานะครับเข้าป่า หาหน่อไม้นะครับตอนนี้ก็มองเห็นแล้วครับหน่อไม้ สี่ห้าหน่อนะครับ กอนี้จะมีห้าหน่อนะครับมองดูแล้ว เดี๋ยวจะไปขุดนะครับ ขุดหาหน่อไม้ด้วยกันนะครับโอ้ยยุงเยอะนะครับตอนนี้ ยุงเยอะ นี่ก็ได้ห้าหน่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ หกนะครับเอาข้าวถุงเรียบร้อย ข้าวถุงปุ๋ย เดี๋ยวพาไปหาต่อนะครับหาต่อ ไม่ใช่หาต่อแตนนะหาหน่อไม้นะครับ ส่วนนี้ก็มาหาหน่อไม้อยู่กับช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับหลังเที่ยง เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ ได้กอหนึ่งแล้วนะครับ หน่อไม้นี้ก็จะออกเป็นบางกอนะครับ นี่เจอแล้วนะครับนี่ อืมแข็งแข็งนะครับตัวนี้ ต้องใช้เสียมนะครับ กอนี้ต้องใช้เสียม ขุดนะครับ อันนี้จะนอนเล็กหน่อยนะครับ หน่อเล็กนะครับ นี่ก็จะได้สองนะครับ สองหน่อเล็ก นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับ ไปต่อนะครับ ไปต่อ โอ้หน่อนี้ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นลำ มันเป็นลำต้นนะครับ เป็นลำก็เอานะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อเล็กนะครับ นี่อันนี้ก็หน่อไม้นะครับ โอ้สองหน่อ อันนี้มีคนสับเลย นี่นะครับ หมดแล้วบ่นะครับ วันนี้ก็พา ท่านนะครับมาหาหน่อไม้นะครับ ไม่มีนะครับแถวนี้ปลอดหน่อไม้ ก็คงจะมีแค่นั้นเลยแล้วเราจะไปหา ที่อื่นนะครับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ได้ หน่อไม้ ได้กี่หน่อเนาะเมื่อกี้นี่ หักลงมานี่ อ้าวอันนี้ก็มีอีกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมันไปเอาเสียมก่อนนะครับ มันขุดยากไปเอาเสียมก่อน นะครับได้แล้ว หน่อนี้เป็นอะไรเนาะเน่า นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับ อ่านะครับวันนี้เราก็ พาท่านมาหาหน่อไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ